ค้างก่อนนะครับ ค้างไว้ก่อนนะครับ ค้างก่อนนะครับ
ไปเนาะ
แล้วก็ขอ
ได้ยัง
ได้แล้วครับได้แล้ว
ได้แล้ว
ได้ครับ
ครับ
ทำท่าก่อนนะครับ
นะคะขอกรุณาความกรุณาช่างภาพนะคะ เนื่องจากว่าพื้นที่เราแคบแล้วก็กลัวมุมภาพออกมานะคะ จะไม่ค่อย
ครับผม
หมดเวลาค่ะ
ว้าโอ้ย แหมผู้ควบคุมหมดเวลา
กิริปักกติกินเหล้าเมายัดนามูรอจ้วงเตียงพยายามยัดงอนใจมาทายสาวเบาและคนเท่า พี่สหาเผาจองไม่จริงจะมา
กฤษที โดยกฤษชัยศรีบุตร
ท่องเที่ยวนะคะ เข้า รับชมและก็ซื้อสินค้าผลิตภัณฑ์ของจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะคะด้านล่างนะคะจะมีสินค้าโอท็อปของจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะคะ
Dann auf Optima.
ชาวไทยอยู่เรียบง่าย ส่วนใหญ่ตั้งบ้านเรือนอยู่บนนี้การแต่งกายภาษาเป็นเอกลักษณ์ประจำเผ่า หญิงสาวยังไม่ออกเรือน จะสวมชุดสีขาวยาวกรองเท้า ทอด้วยมือทั้ง
มา
เราก็ถ่ายหน้าก็จะคุยกล้องมันจะเลย
ขอให้มีสีชมพูด้วยนะ ต่อไม่ใช่ตัดทิ้งนะ
ดีค่ะดีค่ะตากล้อง
ป้าหมอแต่ที่พื้นไล่เห็นพื้น
ไปตามไปที่รถเลยค่ะ จะลองไปน้ำตกหรือเปล่า
คันตัวพี่ก๊อฟ
กี่กิโลไปนู้นกี่กิโล
10ค่ะ
คือถ้าเกิดอยู่ตรงนั้นไม่ค่อย เดี๋ยวพี่ต้องยืนนะมันจะขึ้นมายืนถึงจะได้เห็นบนตองด้านหลัง ยืนก็บังตรงสูงกับมุมหนึ่งสิ สองสาม
เจงเฮง
เที่ยวสำหรับปีนี้ก็คือปัญหาอุปสรรคใด ๆ ที่เคยมีปัญหานะคะไม่ว่าจะเป็นการ จัดระเบียบรถขึ้นที่ปางอุ๋งหรือการจัดระเบียบของ การตั้งเต็นท์ที่พักเนี่ยนะคะเราให้ทางราชการเป็นผู้ช่วยหรือเป็นพี่เลี้ยงเท่านั้นนะคะเราไม่ได้ไปตั้งกฎกติกาเพื่อเป็นอุปสรรคกับการอำนวยความสะดวกให้นักท่องเที่ยวนะคะก็อยากฟังนะคะหลังจากที่เราปรับปรุง ระเบียบต่างๆสำหรับการฤดูการท่องเที่ยวครั้งนี้เนี่ยเราก็คงพอหลังจากที่จบ ฤดูการท่องเที่ยวครั้งนี้แล้วเนี่ยเราจะมีการประเมินผลว่าการปรับปรุงในลักษณะนี้เนี่ยจะช่วยหรือ นักท่องเที่ยวจะพอ